ทุกคนนี่คือไข่ผำนะครับ นี่ได้มาอุ้ยเยอะแยะเลยอะ่ะซันซื้อมาประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบ บาทเนาะจากอินเทอร์เน็ตก็คือเอ่อเมื่อวานเล่าให้แม่ฟังว่าเออเนี่ยเขาแบบว่าทำไข่ผำกินกันในอินเทอร์เน็ตแม่ก็บอกแม่อยากได้แม่อยากได้แม่อยากกิน เพราะว่าแม่เขาเคยทำเอามาทำแกงทำอะไรตอนเด็กเนาะก็เลยซื้อในออนไลน์มาให้แม่เนี่ยถุงหนึ่งห้าร้อยประมาณห้าร้อยกรัมอะไรเงี้ยได้เยอะอยู่นะ แล้วเข้านี่ด้านข้าง <laughs> มันมีอันนี้ไงเห็นไหมเขาเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะเอาอันเนี้ยเขาเตรียมรู้สึกเขาจะเตรียมโอ่งไว้แล้วเนาะใส่น้ำแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไปเท แล้วก็หลังจากนั้นก็ แบบให้มันเอ่อเหมือนแบบ กระจายตัวออกมาเยอะๆนี่นี่นี่มันเป็นอย่างเงี้ยไข่ผำ เป็นเม็ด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 เนาะ ก็คือถ้าแบบออกมาเยอะๆปุ๊บก็ทำกับข้าวกินได้นะแม่บอกว่าได้กินตอนเด็กแล้วก็ไม่ค่อยได้กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แม่เขาไปทำให้ดู นี่ ไข่ผำไข่ผำ จะได้กินไข่ผำ โอ้โหนี่รังอันนี้ข้างบ้านโอ้โห เป็นแบบ จุดปลูก จุดเลี้ยงปลาอ๋อเอาเอาแล้วปลา ปลาไปไหน
บ่มียังมาล้างทิ้งเหมือนแบบมันตายเนาะ
อืม
ลงเลย
นี่เอาลงเลย เลี้ยงแบบว่าบ้านๆลองเบิง เนี่ย โอ้มันมัน
มันอันเล็กมากเลยน่ะ
เออ
มุนเอียเลยเนาะ
อืม ไข่ผำ ไข่ผำไข่ผำ
อ๋อมันเป็นเม็ดเม็ด
ใช่
มันเป็นเม็ดเล็ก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 
มันเป็นเหมือนสาหร่ายไงสาหร่ายไอ้ที่เป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ
สาหร่ายมันก็เป็นสาหร่ายไงมันน่าจะใหญ่กว่านี้อันนี้มันเม็ดละเอียดรีบเหมือนเหมือนเล็กกว่าเม็ดทรายอ่ะเล็กกว่าเม็ดทราย
อืม ไข่ปลา ไข่ปลาคาเวียร์
เนี่ย
ใครว่าไข่ปลาคาเวียร์ เนี่ยเดี๋ยวแบบสามสี่วันก็
เว้ย
<laughs> พอดบ่เต็ม
แทบจะไม่ถังแทบจะไม่เต็มถัง
ที่แรกบอกว่าแบ่งแบ่งครึ่งใส่ซองอืมเอามาอันหนึ่งทอดบ่เต็ม
สองอย่างอันเดียวยังบ่พอพ่ออยู่
เอออุ้ยแต่
ไข่ผำไข่ผำ โอ้ยนี่มันแน่นเลยนะเนี่ยเห็นบ่
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ละลาย
อ๋อนี่ อุ้ยได้พอดีเลยเนาะอุ้ยแต่ว่ามันกับแดดมันก็ลงแม่นบ่
มันบ่แดดเท่าใดดอก
เนี่ยมันหนา
อ๋อ
เนี่ยมันหนา
อืม
เป็นเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดอย่างนี้
อืม ว้า
เดี๋ยวมันก็ออกไปของมันเองดอก
เดี๋ยวเราก็เนี่ยก็ได้ได้แค่นี้ลองเบิ่งว่าหนึ่งวันสองวันมันได้ประมาณไหนไง
คอยดูตอนนี้มันไม่เต็มนะ
เออ
ตอนเย็นนี่แหละมันก็จะขยายทั่ว
โอ้มันจะไวขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ใช่มันจะกระจายน่ะ
อืม
หรือมันจะไม่กระจาย
ปลาสามสิบตัวบ่เห็นหับปาก ไปไปมัน
โอ้โหอันนี้ปลาหางนกยูง
อืม
เยอะมาก อุ้ยอันนั้นตัวนั้นสวย หางน่ะ อุ้ยปลาหางนกยูงเต็มเลยอะ
โทรศัพท์ตกจอม
มื้อเช้าน้ำก็เมื่อวานน้ำล้นมันออกหลายเด้
อุ้ยเต็มเลยอะปลาหางนกยูง
น้ำล้นโอ่งแปะแปะแปะแม่ได้มาตัก
อุ้ยนั่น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 อุ้ยตรงนั้นสวยตัวนั้นสวย
ไม่ได้สังเกตเบิ่งจ้ะ
มันสิล้นออกหลายอยู่หางนกยูงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลอง
เราเอาไปปลูกเอ้ยไปเอาไปเลี้ยง
ลอง อุ้ยอุ้ยหางนกยูง
ถอนเอาวะ เอาถุงมาใส่
เต็มเลยนะปินเนี่ย
เนี่ย เอาไปเลี้ยง
หางสวยๆเต็มเลย
หลาย
เอาไปเฮามีออกซิเจนไปสิบ่ตาย
ดูดิ
บอเขาก็
เฮ้ย
เลี้ยงใส่อ่างซื้ออ่างน้อย
บ่เอาไปเฮียนแหม
โอ้หางนกยูงอุ้ย มีผู้ใดสิซื้อปลาหางนกยูงไหม ปลาหางนกยูงเยอะมากเลย โอ้แต่ว่ามันบ่เห็นเนี่ยนี่เพราะว่า กล้องมันถ่ายบ่ได้ถ้าบ่เห็น เนี่ยดูดิอุ้ยอุ้ยตัวตัวตัวนั้น นี่แบบเต็มเลย เลี้ยงปล่อยปล่อยหอยทากก็เยอะมากเลยเนาะ นั่นน่ะ มีหอยทากตรงนู้นด้วย
เออเยอะล่างหลายเลยยังมันแรงเก็บได้ก็ละ
ไม่ใช่ไข่หำนะ
เออ พันมันบ่แม่นพันนี่หรือเปล่าที่เขากินกันนะหอยทาก
มาอีกแล้วใครจะไปเก็บผ้าก็เก็บซะนะ
จัก
อุ้ย นี่เอาต้นนี้ที่ไปไปใส่เอ่อเน้นเราดีกว่า
อุ้ยอันนี้ดอกอยู่บ้านเอ้ย
เต็มเลย
ๆเออเนี่ยเอาไปใส่เนี่ยอ่างปลาแค่เนี่ย
เนี่ยจะ
ไม่ได้นี่
เนี่ย
นี่นี่แต่ว่า
เนี่ย
อันเนี้ยแพ้ยังไว้แต่ว่า
อันเนี้ยฉันซื้อมา
ผมสันซื้อมาตาย
อันเนี้ยฉันซื้อมา
ต้นเขียวๆนะ
นี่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 
อืมมันสิมีเหงาใหญ่ๆอยู่ อันเนี้ยซื้อซื้อมาของแม่มีอยู่บ่กี่ต้นดอก
เอาอันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า
มันบ่แพ้จากเถื่อฉันก็ไปซื้อมาจากบาทวะ
เอาเอาต้นไหนดีนะเอาต้นน่ารักน่ารักกันนะ
นี่ไงนี่ไง
ต้นเล็กๆน่ารักนี่
แม่แดง
นี่ไง
เอาต้นเอาต้นที่มันแพ้
ใส่
เออ
เนี่ยแบบเนี้ย
มันมี มันมีหางออกมาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เอาต้นน่ารักน่ารัก
ที่ เต็มสองอ่างนี่ตัวแม่เอาจกไปให้ปลากินแล้วแม่
เอาต้นอ่อนๆน่ะเพราะว่าเออเออ
นี่นี่ นี่
เพราะว่าแบบถ้ามันแก่ไปมันก็ เดี๋ยวมันจะ
ต้นอ่อนๆต้นอ่อนๆจังสี
ตัวเล็กๆอ่อน
จังสี
อุ๊ยอุ๊ยนี่
นี่
ๆจังสี่จังไดนี่จังสี่เห็นบ่มันออกมา
อุ๊ยเต็มเลย
เออ
สามแล้วนี่นี่นี่
นั่นละนั่นละ
สวยดี
นี่น่ารัก
เอาโหลดมันจะเรียกเอาฮะเรียกเอาเอาให้ป้ลา
โอ
หางนกยูงก็กินไง กินตำลากตำอันเนี้ยเพราะว่ามันมีอากงอากาศ
เอาอันนี้บ้างดีกว่า อุ้ยแต่อันนี้มัน มันใส่มันดำเนาะ
เอออันนี้ก็ดีนะสันเนี่ย
รากมันดำเธออย่าเรียกว่าไส้มัน
นี่
แต่ว่ารากมันดำเหรอ
บอนี่ไงหางมันสีดำเฉยๆแต่มันบ่ได้มีขี้โคลน
นี่ นี่นี่ อ่ะน่าน่ารักน่ารักเอาอันเล็กๆน่ารักน่ารักไปใส่
มันเป็นรากมันสีน้ำตาลดำเฉยๆมันไม่ใช่ขี้โคลนนะ
เพราะว่า เพราะว่าตู้ปลาเราเล็ก
มันจะทำ มันจะได้ทำความสะอาดตู้ปลาด้วยเนาะ
นี่ อืม
นี่อุ๊ยมันใหญ่ไป
แล้วจะซื้อไอ้นี่มาด้วยนะ สีแดงอ่ะญี่ปุ่นนี่อย่างนะ ไปใส่เบอร์ดู
เลือกก่อนเลือกก่อน
แค่นี้แหละไม่เลือกหรอกฟ้าเอาโหลดโอ้แกว่ะอันนี้ ฮะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะเอาอยู่หางนก
หางนกยูง
หาง
หาง
เอี้ยง
นกยงเลยได้ไหม
นกยูง
หางนกเอี้ยงสีแดง
นี่เธอ นี่นี่ปิน
ใช่อืม
เนี่ย
อืม
สามอันไปแพง
เดี๋ยวเขาจะไปไม่ใช่มันตายหมดแล้วนี่ที่อยู่บ้านน่ะเพราะว่า
เนี่ยเนี่ย
หางนกยูงก็เก็บให้
โอ้สวย สีแดงสีส้ม อุ้ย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 เต็มเลย
โอ้จะเอาแต่แต่สีอ่ะ
อ่าฮะ อุ้ยเอา เอาตัวเมียไปด้วยนะ โอ้มันมีตรงนี้เลย อุ้ยเต็มเลยอ่ะนี่นี่กับมีปลาหางนกยูงนะมาครั้งแรกอ่ะ
นี่เต็มที่กัน
โอ้ยแล้วถ้าแบบฝนตกน้ำมันล้นปลามันไหลออกเหรอ เว้ยอันนี้ไปไผ่อะไรนี่
บ้าน
ไม่ไผ่บ้าน
นี่แหนแดง
อืม อันนี้เอามากินนอเหรอ
แม่จะไปปลูกแม่ว่าซ้ำใบมันติด
อ๋อ
ติดแล้วจะไปปลูก โอ้แหนแดงหลาย
อืม ไปนะมาดูด้านนี้อุ้ยตะลิงปิง เด็ดเลยเพราะว่า อยู่ที่บ้านนะไม่มี ไม่มียาอะไรอะเช็ดเช็ดเอา ไม่ต้องล้างแล้ว <laughs> วันนี้ดอกกำลังออกคือตอนนี้ มันร่วงไปหมดแล้วมันหมดรุ่นเนาะมันกำลังออกใหม่ เดี๋ยวดูสิ อืมตะลิงปิง อืม อืมเปรี้ยว อืม โอ้ย เปรี้ยวมากเอา ดู เปรี้ยวจัดเลย นี่ แต่มันหลุดหมดแล้ว นู่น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  อุ้ยลูกใหญ่มากตะลิงปิง ลูกใหญ่มาก อืม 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 เปรี้ยวมาก